สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมขอมาบ่นเรื่องอะไรสักเรื่องนึงแล้วกันนะครับ สำหรับบางคนที่คนเขามองว่า เออ คนเรา นั้นอยากจะมีเสน่ห์ทำยังไง คนทุกคนอยากมีเสน่ห์กันทั้งนั้นแหละครับ แต่เสน่ห์ของบางคนน่ะ เรามองว่า ถ้าอยากมีเสน่ห์ก็ควรที่จะ อะไรอ่ะ ก็ต้องทำให้เด็กรักอ่ะ เออ อยากให้ อยากจะทำ อยากจะให้ใครมารักก็ต้องทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ และเสน่ห์ที่แท้จริงคือไม่ใช่ว่าเป็นการแค่ดึงดูดเพศตรงข้ามไง เออ ก็คือว่าถ้าทำให้เด็กรักได้อ่ะ ก็คุณ ก็ถือว่าคุณมีเสน่ห์แล้วนะ เออ แล้วเราอ่ะ ก็มองว่า คนทุกคนต้องมองว่าคนเราอ่ะเท่ากันนะครับ เออ เพราะถ้าคนเราไม่เท่ากันมันก็จะแย่นะฮะ อารมณ์มันก็เหมือนกับแบบว่า เหมือนเราเป็นเด็กที่เกิดมาคนนึงแล้ว ต้องให้เลือกระหว่างจะให้รักพ่อหรือรักแม่ดี เด็กมันเลือกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเด็กเขาก็รักทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ พ่อแม่ใครใครก็รักทั้งนั้นแหละนะครับ เออ แล้วผมอ่ะ ก็ อยู่กับแม่มาหลายปีแล้ว แล้วก็อยู่กับย่ามาด้วย เออ ซึ่งผมเองก็ ชอบนะ ชีวิตผมก็โอเค ถึงพ่อจะมาหาผมไม่ค่อยบ่อยก็เถอะ แต่ผมก็โอเคกับมันนะนะ แต่การที่ผม ผมไม่ได้บอกว่าโอเคกับการที่ไม่มีพ่อนะ ผมไม่อยากมีพ่อที่อยู่กับผมตลอดแหละ แต่ว่าผมอ่ะ ก็ คงจะอยู่ด้วยกันยากอะนะ เออ โอเคแค่นี้แหละ วันนี้ขอระบายหน่อยเถอะ เพราะว่าผมเองก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยมาพอแล้ว